สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแกะทุ่นนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ลงครับคลิปหนึ่ง นี่วิธีเอาออกก็คือเผาไฟนะครับ นี่ครับ เผาไฟที่ผมเคยซื้อมาเล็กๆ นี่ครับ เผาให้ไหม้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ฟืนใส่ไม้เยอะๆ ครับ เผานะครับ แล้วก็ให้มันไหม้กาวครับ เพราะว่ามันมีกาวในนี้ แล้วก็เอาหินเจียตัด นี่ครับ หินเจียตัด นี่ครับ แล้วก็เอา ผมเอาเท้าเหยียบไว้นะครับ เท้าเหยียบไว้แบบนี้ แล้วก็เอาหินเจียตัดนะครับ เอาออกง่ายมากครับ นี่คือ นี่ที่ผมออกเสร็จแล้วครับ น้ำหนักดีครับ เส้นใหญ่เส้นเล็กนี่ครับ โอ้ เต็มถังเลยนะครับ นี่เยอะนะครับ เพราะว่าทองแดงราคาก็แพงอยู่นะครับ ทุ่นมีเนียมก็มีนะครับ อันนี้เป็นมีเนียม นี่ครับ ตัวนี้มีเนียม ขาวๆ ก็แกะเฉพาะที่เป็นทองแดงนะครับ ส่วนมากเป็นของเครื่องปั่นนะครับ ผมไม่ได้ซื้อมา นี่เครื่องปั่น เครื่องปั่นผลไม้ จริงๆ ซื้อเป็นกิโลมาเนี่ย เขาถามขายให้ผมอยู่กิโลละ 20 บาทนะครับ คือมันทองแดงมันเล็กครับ มันไม่คุ้มค่าเสียเวลาออก ผมก็เลยไม่ซื้อมา แต่ถ้าเป็นทุ่นใหญ่ๆ ครับ ทองแดงเยอะๆ แบบนี้ แบบนี้น่าซื้ออยู่ครับ ทองแดงมันเส้นใหญ่นะครับ ออกเสร็จแล้วครับ นี่ครับ มีหลายอย่างครับ อันนี้ก็เป็นของรถมอไซค์ครับ รถมอไซค์ แล้วก็แกะดึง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 ออกครับ แบบนี้ก็ง่ายครับ ดูไว้ง่าย แล้วก็เผาไฟครับ ดังทุ่นแบบนี้ครับ ให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกาวนะครับ มันจะมีกาวแบบนี้ไม่ออกนะครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่ออก ต้องเผาไฟให้มันไหม้กาวให้หมดนะครับ นี่ครับ นี่เป็นวิธีแกะเล็กๆ น้อยๆ ครับ ที่ผมแกะประจำ ทำประจำ สำหรับทำ ใครที่อยากแกะนะครับ คนที่ยังไม่เคย คนที่ทำใหม่ ครับ ก็ยังดีกว่าเอาไปขายแบบนี้ ชั่งกิโลขายเป็นเศษเหล็ก ไม่คุ้มนะครับ ได้ไม่กี่บาท วิธีแกะเอาคุ้มค่ากว่านะครับ ครับ ใครมีวิธีดีๆ กว่านี้ก็แนะนำผมได้นะครับ อันนี้วิธีที่ผมแกะประจำนะครับ ไม่ยากครับ ดีกว่าแกะมีเนียมอีกครับ แกะโลมีเนียมนี่แกะยากมากเลย นะครับ นี่เป็นทองแดงครับ นี่ครับ
สากซ้ำเบิ่งบ่ได้เด้ น็อตนะ
นี่ครับ แกะมีเนียมครับวันนี้
ไปคว้างปากดีๆ มากนะ เนี่ย โอ้ ดีๆ
ครับ อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยครับพี่น้อง ถ้าคลิปถูกใจมีสาระ ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามผม